สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆวันนี้ก็สิพามาเบิงเหรียญสิบแปลกๆนะจ๊ะ นี่คือเหรียญสิบที่ สะสมไว้ได้จ้ะนี่เนาะเก็บไป ก็เลยอยากเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิงนะจ้ะนี่ อีกเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะจ้า แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นพศใดนะจ๊ะนี่เนาะเพราะว่าตัวหนังสือเพิ่นจะน้อย อันนี้อาจจะเขาอาจจะคุ้นตาเพราะว่า ยังมีให้เห็นหลายเด้อจ้ะเนาะ เหรียญนี่ นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งแต่ว่า ทุกเหรียญก็สวยเด้อจ้ะบ่ฮู้ว่าเพิ่น สร้างขึ้นในพศใดเนื่องในวันอีหยังนะจ๊ะนี่เนาะ แต่อยากนำมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะจ้า เพราะว่าเพิ่นสวยดีนะจ๊ะเนาะก็บ่กล้าใส่นะจ๊ะก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่า นี่ก็มีหลายเหรียญแต่ว่าก็บ่รู้ว่า พี่ๆน้องๆมีบ่ก็เลย เอามาให้พี่ๆน้องๆชมนะจ๊ะ นี่คือ เหรียญต่อไปนะจ๊ะญิ๋งญิ๋งก็สิยกให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะ ว่ามีเหรียญแบบใดแน่แล้วจ้ะนี่ อาจจะแปลกตาอันนี้สงสัยสิเป็นพระราชินีแล้วจ้ะนี่เนาะ พี่ๆน้องๆมีบ่อยู่ในบ้านนะจ๊ะนี่ จากนี่แบบแปลก แต่ก็สวยได้จ้ะนี่เนาะ ก็จะบ่กล้าใส่ได้จ้ะนี่เก็บไว้ก่อน ตอนอันนี้กะพระเจ้าอยู่หัวกับเสด็จพ่อรอหามั้งจ้ะนี่ ข้างข้าง นี่สวยมากเลยจ้ะนี่เป็นคุดเนาะนี่ ข้างหลังของเพิ่นเนาะจ้ะ สีหน้าตาสวย แล้วก็แปลก แปลกทุกเหรียญนะจ๊ะจนบ่กล้าใส่แล้วจ้ะนี่เนาะ นี่อาจจะโดนในจักหน่อยแล้วจ้ะนี่ แต่พศสองสามมันเนาะจ้ะนี่ผู้ใดเกิดทันแน่เด้อจ้ะ มันก็สวยจ้ะ แต่ก็บ่กล้าใส่คือเก่าแล้วจ้ะนี่ก็ หลายปีแล้วจ้ะนี่เหรียญเหรียญหาแล้วนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้กับพาพี่ๆน้องๆเขามาชมเหรียญก่อนนะจ้า ว่าจะพักงานสอบไปก่อนเนาะ เพราะว่างานสอบยิงก็ บ่มีสิบแต่จะต้องรอวันอาทิตย์ก่อนเพราะว่าทางร้านเพิ่นปิดเร็วนะจ๊ะ เพราะว่าเลิกงานไปก็จะบ่ทันอันนี้บ่รู้ว่าเหรียญประเทศใดนะจ๊ะนี่ เพิ่นหลงมานำ คันพี่ๆน้องๆฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อจ้ะนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นเหรียญแบบประเทศใดเด้อจ้ะนี่ แล้วก็มีอีกเหรียญหน่อยๆเหรียญหนึ่งที่ญิ๋งญิ๋งสงสัยมากเลยนี่จ้ะนี่ว่า เพิ่นใส่ได้บ่เด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าประเทศใดคือกันเด้อจ้ะนี่แต่ว่าเพิ่นสวยดีเด้อจ้ะนี่ สำหรับคลิปเหรียญที่สวยก็มีซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่ๆน้องๆเนาะยิงกะ อยากให้ว่าพี่ๆน้องๆมาชมว่า เหรียญแปลกๆหรือยิงนี่นี่เป็นจังไดเด้อจ้ะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า